ครับ ทีเนี้ยผมอ่ะก็อยากจะรู้ว่าช่วงต้นเกมอ่ะ เราอ่ะจะสามารถที่จะ ลงไปชั้นลึกๆยังไงผมไปดูมาของภาคหนึ่งนะครับภาคสองไม่มีใครทำไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะมาของภาคหนึ่งใช่ไหมที่เขาทำก็คือหนึ่งเขาเขาเขา save เกมก่อนครับ save เกมก่อน save เสร็จปุ๊บเขาก็จะขุดครับ หาทางลง เนี่ยพอขุดแล้วหัวใจเรามันจะลดใช่ปะล่ะพอหัวใจเรามันลดอ่ะ มันก็ลำบากครับที่จะ ลงไปชั้นลึกๆเพราะว่ากว่าเราจะขุดเจออ่ะ ไอ้นี่ไงลงแล้วอ่ะโอเคครับงั้นช่องทางลงเนี่ยครับอยู่ ช่องช่องนี้นะครับช่องนี้นะโอเคงั้นผมจะลองใช้ทริคนี้ดูครับ ก็ทำการเนี่ยครับ โหลดเกมที่เรา save ไปตอนต้น อ่า อ่าครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะไม่มีที่เราขุดไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วหัวใจเราก็จะเหลือครึ่งดวงอยู่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถ้าเราขุดเจอตรงนี้นะครับถ้าเราขุดแล้ว ทางลงของเหมืองอ่ะมันอยู่ตรงนี้แสดงว่าการทดลองครั้งที่สองของผมเนี่ยสำเร็จนะ อ้าวโอเคครับถือว่าผมสำเร็จครับ หัวใจก็จะลดไปแค่ขุดไปแค่ทีเดียวถูกไหมทีนี้เราก็จะสามารถลงไปชั้นลึกๆได้แล้วครับโอเค มาผมก็จะเซฟ อ่า แล้วก็ลองลงไปชั้นต่อไปดูครับว่า ผลมันจะอันเดียวกันไหม เพราะว่ามันผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไหมว่าหรือว่าเรา น่าจะใช้ได้หรือมั้งเนาะ แต่เพื่อความชัวร์ครับผมจะลองชั้นที่สองไปด้วยเลย ทำให้ท่านผู้ชมดูไปเลยว่ามันได้ไหม แล้วทางลงมันอยู่ไหนล่ะ ผมก็สุ่มไปเรื่อยแล้วทีนี้ ไหนตรงตรงไหนนี่ไงเจอละโอเคครับช่องนี้นะครับเป็นช่องทางลง อืมต่อจากเชือกหนึ่งสองสามโอเคช่องนี้เป็นช่องทางลงนะที่จะลงไปชั้นสามนะอ่ะผมโหลด พอผมโหลดไปมันจะไปอยู่บนชั้นหนึ่งตอนทางลงพอดีอ่ะโอเค แล้วเมื่อกี้ครับ ช่องมันอยู่ตรงนี้ นี่นะไปอันนี้ถ้าใช่ก็คือจบเลยนะครับการทดลองนี้ เฮ้ย ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะลองโหลดใหม่ครับ สมมุติผมโหลดใหม่อ่าผมลงมาอย่างนี้ แล้วผมถ้าผม save ตรงนี้เลยล่ะ ไหมผม save ตรงนี้เลยล่ะ ผม save ตรงนี้ต้องสงสัยว่าเราต้องลงมาก่อนครับลงมาอีกชั้นหนึ่งก่อน แล้วก็มา save ตรงหน้าเชือกชั้นชั้นชั้นที่เราจะ หาขุดหาทางลงอะนะครับ จะเจอไหมเนี่ย เออ ตรงที่ผมเมื่อกี้ผมตกใจนะ คือผมอะ ขึ้นไป save ที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ขุดเจอทางลง แล้วก็โหลด save ซึ่งตัวละครผมเนี่ยอยู่บนชั้นหนึ่ง โอเค ผมก็ไต่เชือกลงมาเสร็จแล้วก็มาขุดในรูเมื่อกี้นะครับ ไม่เจอทางลง แต่ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นว่า ผมลงมาก่อน แล้วก็มา save พอ save เสร็จก็ขุดหาช่อง แต่ถ้าเจอทางลงเนี่ย ผมจะโหลดดูครับว่า ช่องมันไอ้นี่ไหม มันยังใช้เทคนิคนี้ได้ไหม เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ เมื่อกี้ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แอบผมแอบตกใจนิดนึงว่า เอ้ย แม่งไม่ได้ว่ะ อะไรเงี้ย ไปมา นี่ครับ โอเค อยู่ข้างเชือกเลยนะครับ ช่องนี้ทางลง อ่ะ โอเค ผมโหลดเลย อ่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ ชั้นสอง ชั้น ชั้นลงมาต่อจากชั้นเมื่อกี้นะครับ ซึ่ง ก่อนที่ผมจะโหลดเนี่ย ช่องมันอยู่นี้ ถ้าคุณเจอถือว่าจบนะครับ อ้าว จบครับ แสดงว่าการทดลองครั้งนี้ผมประสบความสำเร็จแล้วครับ โอเคครับ